สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะให้คุณเลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ มาดูกันว่าในใจคุณตอนนี้นะคะ ต้องการอะไรมากที่สุดค่ะ ไพ่นะคะจะสื่อสารกับคุณไพ่จะเชื่อมโยงกับคุณค่ะ การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์ให้บีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะไพ่มี3ใบนะคะใบที่1ใบที่2ใบที่3มาดูกันว่าใจของคุณในตอนนี้คิดยังไงและต้องการอะไรมากที่สุดนะคะ คุณเลือกได้หรือยังคะถ้าเลือกได้แล้วบีขอทำนายเลยนะคะ ใบที่1ค่ะพระแม่โพสพโภคทรัพย์ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่เลือกใบที่1คือต้องการเรื่องการเงินที่สุดค่ะต้องการให้ชีวิตของคุณนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปในเรื่องการเงินต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะต้องการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะคุณสามารถทำได้นะคะมีดวงที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีดวงการเงินเด่นมากมีดวงการค้าขายเด่นมากมีดวงการทำธุรกิจเด่นมากค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องการเงินค่ะคุณโฟกัสเรื่องการที่ทำให้คุณน่ะมีความร่ำรวยเท่านั้นค่ะในใจของคุณต้องการรวยค่ะตอนนี้บอกเลยขอให้ฉันรวยก่อนนะแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันนะสำหรับใบที่2ค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่2พระพิฆเนศนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกว่าหลายๆคนที่เลือกใบนี้ก็คือต้องการความสำเร็จค่ะหลายๆคนต้องการความสำเร็จในด้านการงานค่ะหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรืออยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆให้กับตนเองก็สามารถเริ่มต้นคิดเริ่มต้นทำได้เลยนะคะหลายๆคนก็คาดหวังเรื่องโบนัสการงานคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะสำหรับใบนี้นะคะมุ่งมั่นไปในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานและมุ่งหวังสำเร็จไปในเรื่องการทำธุรกิจในอนาคตค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่2นะคะบอกเลยคุณสามารถขอพรองค์พิฆเนศได้เลยนะคะพระพิฆเนศจะประทานพรประทานความโชคดีให้กับคุณในทุกๆด้านค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะตอนนี้จิตใจของคุณนะคะจะ มุ่งมั่นไปในทางธรรมค่ะก็หมายถึงว่าบางคนอาจจะอยากไปถือศีลปฏิบัติธรรมบางคนนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระจิตใจนะคะคิดอย่างเดียวถ้าฉันมีตังค์ฉันร่ำรวยฉันมีเงินอะไรก็แล้วแต่ฉันจะสร้างบุญเยอะๆฉันต้องการสร้างบุญให้บุญเนี้ยติดตัวนำพาฉันให้ฉันมีความโชคดีในชาติภพต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่3ก็หมายถึงว่าใจของคุณตอนนี้นะคะเปรียบเสมือนนักบุญเปรียบเสมือนคนที่อยู่ในศีลในธรรมและก็มองโลกนะคะด้วยความเป็นจริงแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าอยู่ในบุญกุศลรักษาศีลอะไรในทางนี้เลยค่ะเพราะว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคค่ะเพื่อมาสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะถึงคุณจะดำรงชีวิตทำงานก็จริงแต่ใจของคุณนะคะจะชอบเข้าวัดทำบุญวันหยุดก็จะไปเข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญให้ทานใจของคุณจะไปทางนี้มากที่สุดเลยค่ะแล้วคุณนะคะขอพรเสด็จปู่ศรีสุโธหรือปู่พญานาคองค์ใดสำเร็จค่ะ